Honda Jazz 1.5V vtec Gear Auto ปี สองพันสิบเจ็ด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แต่งครบน่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ มาทดลองขับดูได้แล้วจะติดใจค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะผ้าลายสวยสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะ พุชสตาร์ทก็มีค่ะ น่าใช้สุดๆ คันนี้ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ เครื่องยนต์ vtec ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ เบาะหลังพับได้อีกต่างหากค่ะ สะดวกสบายในการขนของมากๆเลยค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ เอกสารในการยื่นขอสินเชื่อก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ เอกสารครบนะคะ หนึ่งถึงสอง วันทำการก็รับรถไปใช้ได้เลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมสไซนำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ